นี่ก็มาทำกระเทียมเจียวค่ะ จะทำก๋วยเตี๋ยวค่ะเนาะ กระเทียมเจียวกระเทียมใส่อะไรล่ะค่ะใส่ใส่ก๋วยเตี๋ยวค่ะ กระเทียมเจียวหอมกุน นี่ล่ะค่ะ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวสู่ลูกลูกชายกินค่ะ อืม จะมีก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะเนาะ แล้วก็นี่ล่ะค่ะ เส้นเส้นเล็กค่ะมื้อนี้เส้นเล็ก เส้นเล็กแล้วก็ผักเนาะค่ะเนาะเตรียมผักก็สิมีผักหอมผักชี ค่ะ <laughs> หัวใหญ่บ่ค่ะบรอกโคลีเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ งามงามผักชีก็ได้เนาะค่ะเนาะ มีหอมมีผักชี มีเส้นนี่ล่ะค่ะ เส้น แล้วก็นี่ค่ะ กระเทียมเจียวหอมกุน แล้วก็ซุปค่ะซุป น้ำซุปนี่ล่ะค่ะ จมหัวผักกาดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ <laughs> น้ำซุปหัวผักกาด เป็นสิเป็นมื้อนี้สิเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะก๋วยเตี๋ยว ใส่น่องไก่จั่งซี้ล่ะค่ะแล้วก็ หัวไชเท้าหวานๆเนาะค่ะเนาะต้มไว้แล้วจั่งซี้ล่ะค่ะ มันหนาวเนาะค่ะเนาะต้องกินร้อนร้อนจั่งซี้ล่ะค่ะ ค่ะ มีหยังมาฝากเกาก๋วยเตี๋ยวเด้อค่ะเนาะ <laughs> ทำก๋วยเตี๋ยวค่ะ มื้อนี้เนาะทำก๋วยเตี๋ยวสู่กันกินค่ะ เตี๋ยวแล้วก็ กระเทียมเจียวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่ำนี้ล่ะเนาะก็บ่ต้องเหลืองหลายดอกค่ะเนาะมันสิขม <laughs> ส่ำนี้ล่ะค่ะแล้วก็นี่ล่ะค่ะเนาะแล้วก็มีเส้น มีบรอกโคลีส่ำนี้ล่ะค่ะอาหาร อาหารกลางวันค่ะเนาะ <laughs> ค่ะ มาฝากทุกคนเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยากก็มากินเด้อค่ะก๋วยเตี๋ยวนี่เฮ็ดไว้นี่ค่ะ แซ่บๆค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ เตี๋ยวไก่ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็ มากินก๋วยเตี๋ยวเด้อค่ะเด้อก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่ แซ่บๆ อืม เอาล่ะค่ะ เตี๋ยวน่องไก่ แซ่บแซ่บ มาค่ะมา คอห้องออกออกอีกละ ผักชีงามงามค่ะ แซ่บ แซ่บเด้อค่ะ หิว หิวค่ะหิว เปื่อยหลายลงไก่ก็ได้ คือคะน้าล่ะค่ะ มักกินก๋วยเตี๋ยวใส่คะน้าค่ะ แต่นี่บ่แม่นคะน้าบรอกโคลีที่บ้องโคนต้นมันน่ะค่ะ เอามาลวกใส่ก๋วยเตี๋ยว ชอบกิน มีคนมักบ่ค่ะ มักคนมักกินคะน้าค่ะ แซ่บหลาย อืม น้ำซุปหวานหวานแซ่บแซ่บค่ะ บางคนก็ขอจบส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อไปกินต่ออยู่ดอก <laughs> ขอบคุณค่ะที่กดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดติดตามให้แหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ